กลับมาเรื่องของคุณแม่น้องไนซ์หน่อยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้ครอบครัวน้องไนซ์ใช่ไหมเทวาจุติหรือเทวาอะไรนะ
เทวาจุตินฤมิต
เออเนี่ยแหละฮะเชื่อมจิตที่เราจะเรียกกัน
อืม เชื่อมจิต ค่ะ
ขอตัดภาพไปที่วันนี้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ธรรมราชเดินทางไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
แล้วบรรยากาศคุณผู้ชมฮะเขามี เอฟ ซี ด้วยนะ
เอฟ ซี ไปรอเพียบเลย
เออ ไหนดูบรรยากาศหน่อย
ค่ะ
นี่คนรักน้องไนซ์
อืม
นี่ฮะ นี่ กว่าจะฝ่าฝูงชนเข้าไปได้
ค่ะ
เอฟ ซี ฮะ นี่ ปรากฏว่าทางด้านของแม่นกใช่ไหม
ค่ะ
แม่นกเองเนี่ยก็บอกเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวรอเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวน้องไนซ์จะออกมานี่ฮะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม
อืม
มีคนให้กำลังใจ ขณะเดียวกันขอบรรยากาศกลุ่มศรัทธาน้องไนซ์หน่อย
อืม
มีให้กุหลงกุหลาบอีกขอบรรยากาศการชื่นชมก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจริงๆวันนี้มันมีหวิดปะทะอีกเหมือนกัน
อืม
นี่อุ้ยนั่งไหว้เลยอ่ะ
โอ้
นี่
คุกเข่ากับพื้น
ทีมงานเอาบาลงก่อนครับไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้
อืม
จะให้ดูภาพแห่งแรงศรัทธาน้องไนซ์เขายืนยันว่าไม่มีการจัดฉากรักและศรัทธาน้องไนซ์ ดูนะฮะ จูบมือ
อืม
ยกมือไหว้ ดอกกุหลาบ แม่รัตนาเอาขอไปแม่นกครับพูดผิดแม่นกพูดแม่แม่นกชื่อจริงชื่ออะไรนะ
แม่นกแม่นก เดี๋ยวนะ
จิตดีเธอก็ไม่แม่จริงๆเลยนี่
นี่นี่นี่
ฉันจำได้แต่แม่นก
อืม
ฉันเรียกชื่อผิดเลยปรากฏว่าวันนี้ทางด้านของแม่นกกล่าวคำขอบคุณนี่ฮะ แล้วคืออะไรรู้ป่ะตอนให้กำลังใจเนี่ยจิตดีเห็นบอกว่ามีคุณตาท่านหนึ่งศรัทธามากเอากุหลาบมาให้น้องไนซ์แล้วบอกติดตามตั้งแต่แอปพลิเคชันคำสอนนั่งสมาธิวิปัสสนาน้องสอนดีไม่มีนอกเรื่องเลยเนี่ยเวลาได้ฟังน้องไนซ์สอนนะนั่งสมาธิง่ายนี่
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใครจะว่ายังไงก็ไม่สนเพราะฉันศรัทธาเห็นไหมฮะลูกศิษย์นั่งไหว้เลย
ค่ะ อืม
นี่นี่นี่ แต่ปรากฏว่าขอดูบ้างอีกช็อตหนึ่งตัดภาพไปอย่างรวดเร็วเลยระหว่างที่วันนี้พี่ธรรมราชทนายความกำลังอธิบายเรื่องคดีต่างๆแล้วก็บอกว่าการมายื่นเรื่องในครั้งนี้อยากจะขอให้มีการคุ้มครองเรื่องของ สวัสดิภาพเด็กเพราะก่อนหน้านี้พม.เคยไปลงบ้านถูกไหมฮะ
ใช่
จู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันระหว่างที่ครอบครัวกำลังให้สัมภาษณ์เมื่อคุณธรรมราชกำลังคุยอยู่ยูทูบเบอร์คนหนึ่งฮะเกิดปากเสียงขึ้นมายูทูบเบอร์ถามในวงสัมภาษณ์บอกการที่น้องไปไหนมาไหนมีผลกระทบกับการเรียนไหมซึ่งคุณแม่นกใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่นกเลยบอกว่าเกรดเฉลี่ยน้องได้ สามจุดเก้าแปด อู้เรียนดีนะ
เย็นดี
หลังจากนั้นยูทูบเบอร์ได้พูดกับคนในไลฟ์เหมือนกับเดินคุยต่อปรากฏพี่ธรรมราชก็บอกว่าผมเห็นคุณพูดถึงผมนะในโซเชียลหลายรอบผมอยู่ตรงนี้มีอะไรคุณถามผมสิจากนั้นก็เกิดการวิวาทะกันลองฟังดูฮะ
สี่
หากินกับลูกเหรอ ไม่ทำอะไร บอกคุณแล้ว
ให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนู้นแล้วคุณมาสร้างประเด็นตรงนี้เพื่ออะไร
ผมถามนะผมถามคุณแม่ว่านะว่าทำไมคุณแม่น้องไม่ไปเรียนมีเหตุอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ด้วยเอาข่าว ทนายเดินเข้ามาถึงตัวผมเลยนะครับผม
ใครสั่งคะขอโทษใครสั่งพี่ให้สัมภาษณ์อยู่ตรงนู้น
ถามถามถาม
ผมแค่ถามไงผม
ถามพี่พี่นักข่าวทุกคนนะทุกคน
อ่าเขาสัมภาษณ์กันด้วย happy ทุกคนมีความสุข
กำลังสัมภาษณ์กัน
ผมก็สัมภาษณ์ด้วยความสุภาพนะ
พี่กำลังถามเดี๋ยวเดี๋ยวน้องกำลังทำอะไรคะ
ผมไม่ทำอะไร
น้องพยายามทำอะไร
ผมไม่ทำอะไรครับ
โอเคถ้างั้นเชิญน้องไปค่ะเชิญน้องไปเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังคุยกับพี่อยู่อยากได้
ผมไม่ได้คุยกับพี่ผมผมยืนสัมภาษณ์ผมอยู่ดีๆแล้วพี่ทนายก็จู่โจมเข้ามาถึงตัวผมเลย
อ่าโอเค โอเคโอเคพอพอค่ะพอพอพอ
ผมไม่มีอาวุธนะผมไม่มีอะไรนะครับ
เพราะทุกคนไม่มีอาวุธนะทุกคนก็มีอาวุธเหมือนกัน
เสียเวลาค่ะเสียเวลา เอาเสียเวลาค่ะเสียเวลา เอาเป็นว่าใครที่อยากจะสัมภาษณ์ทางพ่อแม่ของน้อง
เชิญนี้เชิญนี้นะครับเชิญนี้
ก็ถามเรื่องราวของน้องไปทางน้องนะคะบุคคลผู้นี้เราไม่ได้ให้ความสำคัญค่ะเดินทางนี้
ชมครับหลังจากนั้นแม่ก็ให้สัมภาษณ์ต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเอาจริงๆเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแปลกมักมีคนมาสร้างความปลุกปั่นสร้างความเดือดร้อนให้กับเราอยู่เสมอเดี๋ยวจะให้ทนายธรรมราชสารปัญญาพิจารณาว่าจะดำเนินคดีไหมนี่อีกเซตหนึ่งนะฮะเอาอย่างนี้ขอฟังแม่สัมภาษณ์เต็มๆเลยเพราะเรื่องที่แม่ต้องการจะสื่อเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเมื่อวานตอนที่มีพี่หนุ่ม กรรชัยใช่ไหม
ค่ะ
เขาไปที่สน.ทองหล่อเปิดภาพเมื่อวานนี้คู่ขนานกันขึ้นมาด้วยครับ
ชายหมวกขาวเออ
แล้ว อะไรจิตดี
ชายหมวกขาว
หมวกขาวคืออะไร
พี่หนุ่มใส่หมวกขาวไปเมื่อวานไงแล้วเขาก็วันนี้เขาก็จัดรายการแล้วเขาบอกผมเป็นหนุ่มหมวกขาว
แล้วยังไงอะ แล้วยังไง เอาเหรอ
อ่า
ปรากฏเปิดภาพเมื่อวานนี้ขึ้นมาหน่อยคุณแม่เนี่ยคุณแม่ต้องกลับตอนเย็นใช่ป่ะ
ใช่
แม่ก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี่ผมจำชื่อคุณแม่ผิดจิตดีเธอก็ไม่ท้วงอะไรฉันเลยสักอย่างนะเธอนั่ง
ทำไมก็แม่นกไงไม่ถูกเหรอ
ฉันเรียกว่าป้ารัตนาเขาชื่อว่าณัฐพร
แม่นก โอ้
เออจิตดีเธอก็บอกฉันก่อนเข้ารายการบอกป้ารัตนาป้ารัตนา
เออเออเอาใหม่
จิตดี
ว่าณัฐพร
เออเขาชื่อ
ณัฐพร
แม่นกณัฐพร
เออเออ
เธอเนี่ยจิตดีมาบอกฉันป้ารัตนา ล่าสุด
ณัฐพร
ณัฐพร
เออ
ขอโทษคุณแม่
ค่ะ
จำชื่อผิดเป็น
เนี่ยโดนฟ้อง
ไม่ใช่ก็ฉันจำผิดฉันไม่ได้มีเจตนานี่ไง
อ๋อจำ จำผิดใช่ไหม
ฉันเรียกแม่นก
เหรอ
แม่นกทุกคำ
อืมอืมอืม
แม่นกจ๊ะ แม่นกเนี่ยซึ่งไม่ใช่ป้ารัตนา
ปลาตาอยู่กับหมอปลานู่น
ไม่ใช่
คนละคน <laughs> เออ
ล่าสุด
เออ
คุณแม่ให้สัมภาษณ์
เออ
เรื่องเมื่อวานนี้
ถูกค่ะ
แม่ใช้คำว่าอำมหิตเลยเหรอจิตดี
ถูกต้อง
นี่นี่นี่
นี่แม่
เพราะแม่บอกว่าเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเหมือนกับไนท์เขารู้ล่วงหน้าด้วยใช่ป่ะว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ จริงๆตำรวจจะเรียกนะคะออกหมายเรียกไปรอบนึงแล้วค่ะว่าให้นัดมาเพราะว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นคนแจ้งแจ้งเอาผิดเรื่องของการหมิ่นประมาท
อืม เรื่องหมิ่นประมาท คือนักข่าวถามอย่างนี้ว่าจะแจ้งความกลับบ้างไหมปรากฏคุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้เราได้ยินเสียงตะโกนในห้องตลอดเวลามีคำด่าอันนี้แม่อ้างนะฮะแล้วก็ตำรวจอยู่ที่นั่นรู้ดีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สน.ทองหล่ออยากจะเรียกว่าอำมหิตมาก
อืม ค่ะ อืม มหิตอืม
แม่ใช้คำว่ามีการปลุกระดมคนแล้วสื่อก็ไปประโคมข่าวฟังเสียงแม่ให้สัมภาษณ์หน่อยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนเห็นใจว่าในหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกแล้วเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยพี่ใช้คำว่าอำมหิตเลยนะรู้อยู่ว่าน้องเนี่ยไปที่โรงพักนะคะรู้อยู่แล้วการที่ออกประกาศทางข่าวมีการปลุกระดมมีการไลฟ์สดเรียกคนมาตลอดเวลาถ้าคนใจไม่อำมหิตทำไม่ได้ค่ะอย่ามาบอกเลยว่ารักน้องนะคะถ้าคนที่รักน้องเขาจะไม่ทำอย่างนี้เพราะรู้อยู่ตลอดว่าน้องอยู่ที่นั่น
ก็ปิดกั้นน้องไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ตั้งแต่เรามาถึงเนี่ยตอนเช้าเรามาหกโมงหกโมงเช้าหกโมงครึ่งเนาะมามาจากบ้านเนี่ยจนถึง
นะคะ อืม
นี่เอาอย่างนี้เวลามันหมดซะก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีต่อเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นยืนยันตรงนี้เนาะคุณแม่โทษทีเรียกผิด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ
จำชื่อผิดจริงๆไปชื่อว่าป้ารัตนาคุณแป้คุณแม่ชื่อณัฐพร
ณัฐพร
คุณพ่อชื่อพิชยะแล้วก็น้องไนท์แปดขวบและพี่ธรรมราชสารปัญญา
ใช่ ค่ะ เป็นทนาย
จำผิดเนี่ยแล้วมาบอกฉันที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของคุณหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยเจ้าตัวเองก็ไปติดตามนั่นแหละเพราะว่าเขาก็เป็นผู้เสียหายในคดีที่ครอบครัวของไนท์ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้จนเมื่อวานนี้คุณหนุ่มเองเขาก็ไปโผล่ที่สน.ทองหล่อ
ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้แม่น้องไนท์จะบอกว่าโอ้โหเนี่ยพฤติกรรมบางคนเหมือนอำมหิตตัดภาพไปสน.ทองหล่อเมื่อวานนี้หน่อยฮะ แล้วเจ้าตัวเองก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะมาฉี่หรือมาเยี่ยวเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้มันมีอภิสิทธิ์อย่างนั้นหรือไม่เพราะว่าตอนที่จะขอไปฉี่เนี่ยเอาจริงๆคือครอบครัวไนท์เนี่ยเขาต้องมาพิมพ์มืออยู่ข้างล่างจำได้ใช่ไหมกับเหตุการณ์นี้
อืม
คุณผู้ชมครับจนกระทั่งคนก็อาจจะตั้งข้อสงสัยบอกเอ๊ะเป็นอภิสิทธิ์ชนเหรอซึ่งวันนี้ถ้าตัดภาพไปคู่กับแม่น้องไนท์ที่วันนี้ชี้แจงแม่น้องไนท์เนี่ยเขาก็บอกว่าเอาจริงสำหรับเขาเองเขาก็ไม่ได้รับอภิสิทธิ์อะไร
อืม
เพราะว่าตำรวจเป็นคนดำเนินการเรื่องของการพิมพ์มือต่างๆวันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดเห็นบอกว่าทางด้านของเอ่อผู้การนครบาลห้าก็คือคุมทองหล่อเนี่ยนะฮะพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำครับคุณผู้ชมฮะเดินทางไปที่ตึกมาลีนนท์ไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ โดยการเดินทางไปครั้งนี้ ทำไม
ก็มีการบอกว่าหลังจากที่ข่าวนำเสนอไปเมื่อวานนี้แล้วก็ตำรวจเองบอกว่าไม่สบายใจท่านตัวของผู้บัญชาการของนครบาลผู้การฮะ
ผู้การฮะผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า
ผู้บังคับ ครับท่านเดินทางไปที่ มาลีนนท์เพื่อจะไปพูดคุยกับตัวของคุณหนุ่ม กรรชัยแล้วก็ ทีมคณะที่เดินทางไปเมื่อวานนี้ที่สน.ทองหล่อบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันในฐานะตัวท่านเองเป็นหัวหน้าหน่วยต้องมาขอโทษแทนลูกน้องด้วยแล้วก็ยกมือไหว้ฮะ
ขณะเดียวกันคุณหนุ่มก็บอกว่าผมเป็นผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้แต่ในทางปฏิบัติไม่เหมือนว่าเราเป็นผู้เสียหายแต่ผู้ต้องหาเองกลับกลายเป็นว่าได้รับการปฏิบัติแบบ วี ไอ พี มีการปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างท่านผู้การได้เห็นเมื่อวานนี้ไหมลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนฮะ
ยังยังยัง ไม่ควรสมควรที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ผมในฐานะของผู้การตำรวจนครบาลห้าซึ่งเป็นผู้ควบคุม พื้นที่บริเวณทั้งหมดนะครับเมื่อวานเบื้องต้นได้มีการสั่งการสนข้างเคียงเนี่ย มาที่สนทองหล่อ เพื่อป้องกันเหตุดังกล่าวนะครับอันหนึ่งคือเราไม่อยากจะมี บุคคลที่สามที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเคส ก็ถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจของฝ่าย มีรัฐบาลที่ปฏิบัติทั้งหลาย ก็ผมในฐานะของหัวหน้า
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเองเนี่ยวันนี้หลังจากที่ตำรวจเขาก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้ให้อภิสิทธิ์ชนกับครอบครัวไนท์ สุราษฎร์ธานีก็งานเข้าเหมือนกันนะฮะเพราะล่าสุดเนี่ยคืออีซ้อขยี้ข่าวเขาลงภาพเอาไว้คือไปเห็นว่าตำรวจเนี่ยไปอยู่กับทางด้านของน้องไนท์แล้วไนท์เองก็เอามือเนี่ยไปเชื่อมจิตเนี่ยนะฮะตำรวจต่างๆไม่แน่ใจว่าไปปฏิบัติกันที่ไหนนี่ฮะคราวนี้เนี่ยคนที่เขาสงสัยในคุณแม่เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาตั้งคำถามว่านี่หรือเปล่าตำรวจก็เลยเหมือนกับเลือกปฏิบัติไหมเพราะคุณเนี่ยรู้จักกับไนท์แต่นี่ไม่เกี่ยวกับทองหล่อนะอันนี้เกี่ยวกับสุราษฎร์ถูกไหม
อืม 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 ใช่ฮะ
ล่าสุดมีวลีของทางผู้การด้วย
อืม
ผู้การจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาชี้แจงแทนนะฮะเพราะคนในคลิปน่าจะเป็นผู้กำกับ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าผู้การเนี่ย เขาไปถามลูกน้องมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นบอกว่าถามแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นตัวผู้กำกับในคลิปยิ้มไม่พูดอะไรส่วนถามว่าแล้วผู้การจะดำเนินการอะไรได้ไหมท่านก็บอกว่ามันไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะมันไม่ได้เป็นความผิดจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดและก็ไม่ได้มีการหลอกให้ใครเสียเงินที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นผู้กำกับเนี่ยท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมเข้าใจว่าท่านคงอยากจะทดลองว่ามันจริงหรือไม่จริงอย่างไรในเสียงนี่มีคลิปด้วยใช่ไหมตอนที่น้องไนท์เอามือไปตรงไปแตะหน้าผากอะไหนลองฟังดูหน่อยสิ
ครับ
มีภาพตอนไนท์เนี่ยเอามือไปแตะตามหน้าผากใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่เห็นใช่ไหมฮะนี่เออ
อันแรกเลย
เพราะฉะนั้นทางผู้การเนี่ยก็เลยอธิบายว่าเขาคงอยากจะทดลอง
อืม
นี่ เหตุการณ์ทั้งหมดเอาผิดอะไรไม่ได้นะฮะ